แต like like right? yeah. ่จะล้อดาจะ่งต่ว่ายดดมสไลด์นู่นไปสไลดด้วยดามอดามอดามครับดมไม่สไลหรอเล่นกน ちょっと待さい。<Yeah. S 2> <Yeah. S 1> yeah.